ตรงทองเที่ยววันดีใจพระอยากกลับแล้วสิ ฉันไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราอยู่เมืองไทย
มีนี่เห็นไหมมีคนเดี๋ยวแคปไว้ให้ดู
ฉันไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราอยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราอยู่เมืองไทย
มีคนพิมพ์ว่าอีละ
ฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีเราอยู่เมืองไทย ประกาศนะครับ
มีคนพิมพ์ละ
รถทะเบียนกรุงเทพครับ 2 ขไข่ขชิง8731
จะเรียกว่าอีอีกแล้ว
จอดไว้ที่หน้าร้านนะครับติดเสาไฟระวังรถอันตรายนะครับ
เดี๋ยวแคปไว้ให้ดู ใช้หัวใจสีส้มเป็นขึ้นเป็น account ด้วย ป่วนไปหมด คนเนี้ย
ทุกวัน
ป่วนไปหมด
เมืองไทยไปอยู่เมืองไทยน้องเดือนปี
ป่วนไปหมด
ให้รักเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยนานหลายปี
เดี๋ยวให้ดู
ของดี ดินแดนความสบายพระรามสนใจเวรีแผ่นดินทองตรงตรงทองเที่ยววันดีใจพระอยากกลับแล้วสิทองตรงตรงทองเที่ยววันดีใจพระอยากกลับแล้วสิ
เห็นไหม
ฉันไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทย
เห็นไหมทุกคน เนี่ย คือป่วนไปหมด แต่ นี่ฟังนะ แต่ ไปป่วนคนอื่นทางนี้ก็โดนป่วนเหมือนกันใช่ปะไปป่วนทางอื่นแต่มันมี account ที่เข้าไปพิมพ์ว่า FC นุนุ่นมาป่วนวะ แคปไว้ด้วย เขาพิมพ์เลยว่า FC นุนุ่น
กไก่งอ 7750 ลพบุรี
อย่าปักอย่างนั้นดิอย่าปักใจอย่างนั้นสิ
ระวังรถด้วยนะครับ
อย่าไปปักใจแบบนั้นสิ ใช่จริงหรือเปล่า คุณก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ คือจะโทษ แต่ทางนี้ทางเดียวเลยรอ คือเม้นว่า FC นูนุ่นเข้ามาป่วนวะ คุณพิมพ์อย่างนั้นไม่ได้ วุฒิภาวะมันต่ำมากแบบนั้นอะเพราะว่า เรายังไม่รู้เลยว่าใช่ FC เราไหมแล้วเราก็เชื่อได้ว่า FC เราจริงๆอะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน นอกจากมันสร้างความเร้าฉาน เชื่อไหม ว่าบางครั้งน่ะ account ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น FC ใครแล้วเข้ามาด่าเรายังไม่เคยปักใจแล้วไป คือยังไม่เคยไปปักใจเลยว่าเนี่ยเป็น FC คนนี้มาด่าเรา ศิลปินไม่รู้เรื่องมันใช้ account อะไรก็ได้ ต้องไหม แล้วเข้ามาด่าเนี่ยเข้ามาด่าเข้ามาไปด่าคนนั้นคนนี้ทางนี้ก็โดนเรียกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะ มันไม่ได้ พิมพ์อย่างนั้นคือมันดูแบบ ทุเรศมันไม่ได้เรายังไม่เคยแบบว่า เป็น FC คนนี้แน่เลยเข้ามาด่าเรา ไม่เคยเพราะว่าเราม องว่า ขนาดตัวเราอะเรายังไม่เคยเลยที่จะให้ FC เราไปป่วนคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่ได้อยากให้ FC คุณมาป่วนใครถูกต้องไหม ถูกต้องปะ เออเพราะฉะนั้นอะ ไม่ใช่ว่าเห็นใช้หัวใจสีส้มใช้หัวใจสีอะไรแล้วมัน ไปป่วนคนนู้นคนนี้แล้วมาพิมพ์ว่า FC นุ่นเข้ามาป่วนวะ นุ่นแคปไว้นะแคปไว้อยู่เป็นชื่อเราในไลฟ์คนอื่นอะ เออ FC นูนุ่น FC นูนุ่นอย่างเงี้ยในไลฟ์คนอื่นอะ ตลก ในขณะที่มันไปเรียกคนอื่นเนี่ยมันก็มาเรียกในเนี้ยเหมือนกันนะไอเขาเนี่ยตอนนี้มันไปด่าคนอื่นอะไปด่าคณะอื่นๆเขาน่ะมันก็มาด่าที่นี่เหมือนกันรู้บ้างหรือเปล่า ความเลวของเด็ก มันอย่างเงี้ยแหละความเลวของคนน่ะมันเหนือการคาดหมาย ไม่บอกด้วย ชีวิตมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอที่จะต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย ฮะ มันชีวิตมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยใช่ปะ ตุยไหมถ้ามันจะต้องแบบ ไปให้ค่ามัน มันก็สมควรได้รับอะไรแบบดีๆ ทุกคนไม่ต้องไปให้ค่ามันนะไม่ต้องไปให้ค่าอย่าไปให้แบบแสงสว่างชีวิตมันมืดมนเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไม่มีลมหายใจแล้วก่อน แล้วคนที่เม้นว่าเป็นแฟนคลับหนูนุ่นไปป่วนคนอื่นน่ะให้มันเข้ามาดูด้วยนะ ใช่ทุกคน อย่าไปให้ค่ามันชีวิตมันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นมันก็ทำได้แค่นี้แหละกระจอกจะตาย ทำได้แค่นี้หรอ หนูทำได้แค่นี้หรอจ๊ะ กระจอกจัง มีตังกินข้าวป่ะจ๊ะเดี๋ยวโอนให้เอาไหม ไม่เห็นเปิดหน้าเลยอ่ะ ทำได้แค่นี้หรอ ทุกคน ไม่ต้องรอเปิดหน้าหรอกค่ะเพราะว่า แอคเคาท์มันสมัคร มันก็ต้องแบบว่าเชื่อมกับอะไรสักอย่างหนึ่ง พิมพ์ขึ้นมาอีกก็ได้นะพิมพ์ขึ้นมาอีกก็ได้เพราะว่า มันจะได้มีหลักฐานเยอะๆพิมพ์มาอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไม่ พิมพ์แล้วอ่ะอย่าลืมเปลี่ยนรูปเปลี่ยน ชื่อแล้วกันนะเปลี่ยนชื่อ account เปลี่ยนรูปแล้วกันแต่ว่า เปลี่ยนการเชื่อมต่อไม่ได้โทษที เปลี่ยนการเชื่อมต่อไม่ได้อ่ะ <laughs> ตายละ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ อ๋อ เอ๊ะมันเปลี่ยนการเชื่อมต่อไม่ได้ต่อให้ลบ account ไป ประวัติมันยังอยู่มาทำไงดีนะ พิมพ์อะไรอีกปะจ๊ะ พิมพ์เลยค่ะพิมพ์เลย ป่วนแล้วก็อย่าลืมกดสบู่ไปนะจ๊ะ อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว
ของตระกูลปานขาว
ว้าว ทำได้แค่นี้เหรอ
และพ่อแม่ปู่สนั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ
คุกน่ะมันไม่ได้มีไว้ขังหมานะ
บ้านมีแห่งนี้ครับ
เม้นดีๆเม้นดีๆ คุกมันไม่ได้มีไว้ขังหมา
โถอัศวลีลาเป็นการ
หนูกดลบไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วจ้าหนู
นำประสงค์ของคณะท่านเจ้าภาพเพื่อถวายให้กับพ่อปู่สนั่น
อยู่ข้างนอกอะใช้สบู่ก่อนไหม
คู่บ้านคู่เมืองของเราครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในเขาไม่ให้พกสบู่เข้าไปนะ ไม่ต้องกดลบค่ะมันไม่ทันแล้ว
ณ บัดนี้เชิญท่านผู้ชม
หนู อยู่ข้างนอกใช้สบู่
สดับรับชมรับฟัง
พีชก่อนไหมพิมพ์มาอีกเยอะๆเพราะว่ามันใช้ได้ <laughs> มันใช้ได้
พี่ตูนไหล
กดสบู่ไปก่อนอยู่ข้างนอกใช้สบู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปมันใช้ไม่ได้อะมากดก่อนเร็ว
มาจ้ะทุกคน
เจ้าภาพของมาเราจัดไม่ขัดใจครับ
<laughs> เนาะหัวใจสีส้มกลับมาก่อนลูกมาดิ มาดิแล้ว มากดสบู่ไปใช้ก่อนข้างนอกอ่ะมาลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วหนูใช้ไม่ได้
อีกหนึ่งผู้นำทีมงานของเราทั้งสองคน
มากดก่อนค่ะมาจ้า
ลุงฟ้ากฤษดา แห่งบ้าน
มากดก่อนทุกคน
<laughs> ไปไหนอ่ะมันหนีไปแล้ว <laughs> หนูอย่าลืมหนูจะเปลี่ยน account หนูจะลบอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกหนูเลยนะแต่ว่า มันลบการเชื่อมต่อประวัติไม่ได้อ่ะมันทำไงดีล่ะนั่นนะ <laughs>
รวยกันทุกคนครับ
เดี๋ยวนะวันหนึ่งเราเจอกันพี่อาจจะเรียกทุกคนที่หนูเคยไปเม้นไปไลฟ์ไปเม้นในไลฟ์เขาอะมาหาหนูด้วยนะ เดี๋ยวทำความรู้จักกัน ใจส้มลูกกลับมาก่อน
ขอบคุณรางวัล
บอกพ่อกับแม่บอกที่บ้านให้ทำตัวให้ว่างไว้นะจ๊ะ
ตระกูลปานขาวขอให้เจริญเจริญครับ
ได้ ได้ ได้